สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรอีสานสอนพบกับผมบ่าวตาเมืองสกลเช่นเคย วันนี้คูโบต้าจะพามาชมรถไถนะครับคูโบต้า อันพกแรงนะครับ ดัดแปลงในการบรรทุกปาล์มโดยเฉพาะนะครับผม ตัวนี้ใช้งานมาประมาณ10 ปีได้นะพ่อเนาะ ประมาณ10 ปีครับ10 ปีนะครับเลขไมล์ก็อยู่ที่จักชั่วโมงเนาะ 4,944 ชั่วโมงนะครับแล้วตัวนี้ทนครับบอกเลยว่าทนครับ ใส่มานี่ยังบ่เคยมีปัญหาหยังเนาะ ด้านเครื่อง แม่นบ่เพราะ เครื่องยังบ่ได้เฮ็ดหยังครับคันนี้แน่นๆตามตีน นะครับ การออกแบบเทรลเลอร์นะครับ หรือ เทรลเลอร์แก่ปาล์มนะครับ ใช้ น่าจะใช้เพลา ของ6ล้อนะครับ นี่ครับเบื้องการนี่ก็ใส่ระบบไฮดรอลิกนะครับผม ยกดำได้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะ โชว์วิธีการยกดำครับจังหน่อยนี่ฝนก็ตกลิน นี่ครับการ เบิ่งครับ เบิ่งวิธีการครับท่านผู้ชม ฮะ
ยกสูง
มันยังก็
โอ้ยยกสูงให้เบิ่งก่อนยก
โอเคโอเค เดี๋ยว รถไถอันนี้นะครับมันจะสามารถจะยกสูงแล้วก็เทใส่รถ10 ล้อหรือ6 ล้อได้นะครับ มันจะเป็นสองระบบนะครับผมก็คือ ยกสูงนะครับ ยกสูงแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งจะเป็นเทดำนะครับ โอ้เป็นยังไงครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่นะ โอ้โหฝนตกเมื่อคืนนี่ครับเบิดคืน สังเกตนะครับมันจะเป็นสองระบบนะครับระบบแรกก็คือยก ตัวกระบะขึ้นนะครับระบบที่2ก็คือเทดำนะเห็นบ่ครับเอาลงแล้วครับทีนี้ยกได้สูงครับ น่าจะใส่6 ล้อได้นะครับมัน6 ล้อทั่วไปน่าจะเทใส่ได้นะครับผม เพิ่นกระดัดแปลงมาใส่ ในงานสวนเกษตรสวนปาล์มโดยเฉพาะนะครับผม โอ้มีจมครับ โอเคนะครับลงนะครับระบบไฮดรอลิก นะครับผม ดีๆครับ คือบ่ต้องมาขนลงเองนะครับ ขนออกมาจากแปลงแล้วก็เทดำใส่รถ6ล้อได้เลยนะครับผม ครับ ผมจะให้เบิ่งรูปแบบ นะครับการวางคานเป็น เนื้อเป็นเหล็กอย่างหนานะครับผม แล้วก็จะเป็นน่าจะเป็นเพลาของ6ล้อนะครับผม โอ้คักนะครับ กระบะนี้บรรทุกได้ น่าจะ2 ตันน่าจะได้อยู่ผมว่า เห็นไหมครับ ให้เบิ่งกันซ่าๆซัดๆเลยครับ ผู้ใดอยากเอาไปใช้ในงานเกษตรอย่างอื่นก็ได้นะครับผมคนดินคนยัง ผมให้ถมนา นะครับ โอ้คักได้นี่ครับผม นะปั๊มไฮดรอลิกตัวนี้ยกหน้าจะได้ มันน่าต่ำกว่า2 ตันครับผมว่า บรรทุกได้จากตันนี่พอยกได้จากตันนี่
2 ตัน
2 ตันครับสำหรับ
2 ตัน 5
2 ตัน 5ค่าน้ำหนักบรรทุกของกระบะตัวนี้นะครับสามารถยกสูงได้ประมาณ โอ้สูงได้น้องยานี่ว่ามัน2 เมตร 50ได้บ่ ประมาณ2 เมตร 50ได้ครับท่านผู้ชม คักครับ เป็นเหล็กอย่างดีนะครับ การออกแบบนะครับในการนี้คอนเทนเนอร์นะครับจะเฮ็ดให้ มีแกนกลางสามารถที่จะ เขาก็สามารถที่จะ ตะแคงซ้ายตะแคงขวาได้นะครับ นี่นะครับ สลักมันอีกเฮ็ดจังซี่เลยนะครับ นี่นะครับผู้ใดอยากไปเฮ็ดทำตามครับนี่ออกแบบมาอย่างซี่นะครับ ระยะห่างจากรถนี่น่าประมาณจังเม็ดเนาะพอเนาะ จากห่างรถจากตัวพ่วงออกมาเนี่ยประมาณ2 เมตรนะบ่ทันกับมัน เมตร 10หรือเมตร 20เนี่ยประมาณนี้ครับบ่หลายครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับ ต่อครับ control สามารถยกน้ำได้นะครับ ตัวนี้นี่บอกเลยว่าทนนะครับคูโบต้า คูโบต้าตัวนี้ใส่มาเป็น10 ปีแล้วครับ บ่มีปัญหาอย่างนะครับ นี่ครับ ใส่โครงกันไม้พร้อมนะครับผม ออกแบบมาอย่างดีนะครับเป็น L3608 นะครับตัวนี้ ตัวแรงนะครับ ก็ที่อยากให้ท่านผู้ชมเห็นก็คือ เทเลอร์นะครับเทเลอร์พ่วงตัวนี้สามารถยกดัมได้นะครับ2ระบบก็คือยกสูงเลยก็เทนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอารถเข้าไปเก็บ นะครับท่านผู้ชม กะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถ เอาไปดัดแปลงหรือ เฮ็ดแบบงานเข้าร่องสวนอย่างอื่นก็ได้ครับ บ่ได้ว่าแต่คนปาล์มนะครับ คนดินคนฟางคน หยังก็ได้ครับ ไฟในฟาร์มงัวก็ได้ครับ ดัดแปลงเอาไปใช้ครับ โอ้ ได้การได้นี่ครับผม นะครับ พบพ้อกับบ่าวต่าได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเกษตรอีสานสอนนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ